สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ วันนี้ก็อยู่กับพี่ปั่นกันนาเบาที่สนามยิงปืนสรพ
ครับแล้วอยู่กับพี่เสช่องพ่อบ้านหน้าหนวดด้วยครับ
นะครับ ครับผม ครับผม อันนี้เรามานั่งตากแดดกันทำไมเนี่ย
นั่นน่ะสิพี่
<laughs> มาเปิดคลิปกันวันนี้มีเขาเรียกอะไรนะ challenge
Challenge ครับ
หนึ่ง challenge เราได้รับการส่งต่อของผมก็เป็นอาจารย์บ่องส่งต่อมาอีกทีหนึ่ง
ถูกต้อง เช่นกันเลยพี่
รับคำท้ามาให้ยิงอะไรนะสี่สิบหลาพาเพลิน
สี่สิบหลาไม่ธรรมดานะสี่สิบหลาต้องภายในกี่วินะพี่
อ๋อ สิบห้าวิ
สิบห้าวิ
ให้เข้าแปดนัด
ให้เข้าแปดนัดจากกระสุนทั้งหมดสิบนัด
สิบนัด ซึ่งวันนี้ผมนั้นเลยอยู่แล้ว เพราะว่าผมอะสไตล์ยิงช้า
สายปั้น X
สายปั้นใช่
อืม
วันนี้ก็สี่สิบหลาเดี๋ยวให้พี่พี่เงาะลูกวันดูสี่สิบหลาตรงนั้นครับ ตรงนู้นเลย หมุนไปตรงนี้เลยนั่นแหละครับ อันนี้คือระยะสี่สิบหลาที่เราจะทำการยิงกันเราจะเดินเข้าไปอีกประมาณยี่สิบเก้า
อืม ยี่สิบเก้า
ใช่ใช่
ซึ่งบอกเลยว่าไกลมาก
ไกลมาก
ไกลมากเป็น
วันนี้เอาอะไรมาครับ
วันนี้เดี๋ยวผมจะมีนู่นเลยก๊อกสิบเจ็ด
ขอผู้ช่วยนะครับ พี่หนึ่งรบกวนด้วยครับ หยิบเก้าสิบเจ็ดมาเปล่าๆนะครับ แมกกาซีนไม่ต้องเอามาเนาะให้ดูกัน อันนี้ปืนปลอดภัยนะครับ ถ่ายให้ดูปืนปลอดภัยนะอันนี้กล้องสิบเจ็ด
อ่าขอบคุณครับ ขอบคุณ
ว่าจะยิงกันนี่กล้องสิบเจ็ดส่วนผม
นี่เลยกระบอกนี้เลย ก๊อกสิบเจ็ด
ส่วนผมก็อันนี้ กล่องโกโปร
ที่เอาโกโปรมายิงเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับ อันนี้คือ SIG SAUER P สามหกห้า
โอ้
วันนี้ก็เอาสามนิ้วมาแข่งกับสี่นิ้วครับ
ปืน โอ้โหพี่นี่มันต่อกันให้มากเกินไปปะเนี่ย
นี่ นี่ปืนปลอดภัยนะครับ นี่ปืนปลอดภัยนะสามนิ้วกับสี่นิ้วมาแข่งกันเลย
อืม
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ต่อเลยนะ เราก็เอาเท่าเท่าที่มีเพราะว่าเวลาที่ยิงชีวิตจริงเราก็ต้องใช้เท่าที่มี
ที่มี อ่าถูกต้องถูกต้องนะครับก็ challenge นี้ก็จะเน้นปืนที่คิดว่าเราน่าจะมีโอกาสได้ใช้มากที่สุด
น่าจะมีโอกาสได้ใช้มากที่สุดซึ่งผมเนี่ยเป็นปืนไซส์ขนาดสามนิ้วต้องต้องเรียกว่าเป็นปืนไซส์พกซ่อน
อืม พกซ่อน
ได้อย่างแนบเนียนใช่
ครับ
มันมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับพี่บัตร
ก็คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นที่ประเทศสหรัฐอเมริกา
ณวันนั้น สหรัฐอเมริกา
นะครับอยู่ที่รัฐอินเดียนา
อินเดียนาอ่าฮะอ่าฮะ
เมืองกรีนวูดถ้าจะไม่ผิดนะ
ครับผม
อ่าก็คือว่ามันจะมีห้างอยู่ห้างหนึ่งแล้วทีนี้มีมือปืน
อืม อือฮึ
พกปืน เอ อาร์ สิบห้า เข้าไป
โอ้
ใช่
เอ อาร์ เลยเหรอ
จะทำเหตุกราดยิง
อ่าฮะ
อ่าแต่พอดีว่ามีพลเมืองดีอยู่คนหนึ่ง
อืมใช่
ชื่อเขาก็คือชื่อตาม challenge ของเราเลย
เอา
ชื่ออะไรนะครับ
ดิเกนอะไรดิเกนดิว
อ่าดิกเก้นนะครับชื่อดิกเก้นอ่า
คุณดิเกนแล้วก็มาดิวกัน ว่าจะจะประมาณไหน
ใช่ถูกต้อง ซึ่งพอดีว่าเขาอยู่ในห้างนั้นห้างนั้นพอดีแล้วพอเจอว่ามีมือปืนเนี่ยมาก่อเหตุปุ๊บเขาก็เลยนำปืนที่พกมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะติดตัวมาเนี่ย
อ่าฮะ อ่า อ่าฮะ ครับ
นำมายิงสกัดคนร้าย
ครับ ในระยะที่
ในระยะสี่สิบหลา
สี่สิบหลา
ยิงไปสิบนัดเข้าไปแปด
อันนั้น รู้สึกว่าเขาพลาดเสายิงแล้วเนาะเขาพลาดที่กำบังยิงก็ถูกต้องแล้วแต่วันนี้เราก็โล่งๆกันเลย
อืม โล่งๆกันเลยฮะ
เอาเท่าที่ได้
ใช่
ไม่ต้องคาดหวังกับผมนะผมยิงไวไม่ได้อยู่แล้ว
อ่าผมก็เหมือนกัน
ออกตัวไว้ก่อนออกตัวไว้ก่อน
ผมก็ไม่รู้ว่านี่ยิงครั้งนี้ challenge จะเป็นยังไงเลย
โอเค
นะแต่เราเอาแบบ real ๆเลย
เอาแบบเรียวๆวันนี้เราโดนทิ้งอ่ะพี่เอกซีนายเขาไปไหนเราก็ไม่รู้
ใช่ เออจริงๆอะพี่เอกต้องมาอยู่กับเราด้วยวันนี้
ใช่ใช่ เราเขาต้องมาสุมหัวกับเราวันนี้เขาหายไปแล้ว
นั่นน่ะสินะ
เออไม่เป็นไรเราก็สองคนก็ได้
สองคนก็ได้ไม่เป็นไรสบาย
นั่นแหละครับนั่นแหละ เออคนนั้นเขายิงได้อยู่แล้วเขาร่ำเรียนมาจาก
อ่า ระดับ professional
อืมระดับ professional มีวิชามารอยู่
<laughs> วิชา
ไอเราเป็นมารไม่ใช่วิชาเราคือมาร
ครับผม
ยังไงก็ไป
มา
เดินไปดีกว่ายี่สิบเก้าไปยิงกันดีกว่า
มา ดูกันเลยครับมา
รอลองดูกันว่าเป็นยังไงแล้วก็
โอ้โห
เรียวๆกันเลยพี่ปั่นก็จะบรรจุยิงเลยอันนี้สีสลาอยู่หลักนู้นหลักนู้น
ไกลมากเลยนะเนี่ย
ใกล้ละใกล้ยังใกล้ยังใกล้ยัง โอเคโอเคถึงแล้วประมาณนี้แหละ
นะ โอเค
พี่ลองหันไปดูเป้าตรงนู้นเลยที่เราจะยิงกันนั่นแหละครับนะ อันนี้คือเป้าที่เราจะยิงกันในระยะนี้นี่นะครับ
ครับผม
โอเคใครจะเริ่มก่อนพี่เป๋าพี่ปั่นแล้วกันเป้านู้นเดี๋ยวผมยิงสุดท้ายเองเพราะว่าผมปืนเล็กๆเอง
อืม ได้อ่ะมา
อ่ะมามูฟเอาตรงนี้เลยนี่พี่ปั่น โอเค คนพร้อมแล้วจัดเลยนะครับผมก็จะดูห่างๆแล้วกันอย่าห่วงๆ
ได้ จับเวลาไหม
จับเวลาด้วย
อ่าสิบจะได้รู้ไงว่า
ถือให้แล้วกัน
อ่ะ
สตาร์ทตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะมายืนฝั่งนี้ครับทุกคน ผมมายืนฝั่งนี้ครับโอเค เอาตั้งไว้นั่นแหละครับกล้องดูให้พอประมาณแล้วก็ตั้งไว้นั่นเลย โอเคนะ
อ่า
พี่หนึ่งไอพี่งออยู่ด้านหลังก็ถ่ายไปประมาณนี้เลยนะ
โอเคผมจะเริ่มยิงแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ระยะประมาณสี่สิบหลาจากเป้านะครับโหไกลมากผมไม่เคยยิงปืนสั้นระยะนี้มานานมากแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
นักกีฬา อ่าฮะ สบายสบายนะ
เอาละ สบายสบายเดี๋ยวพี่เสเป็นคนให้สัญญาณ
จุพร้อมนะ โอเค
นะครับโอเค
เอาดีๆ สบาย ยิงครบนะครับอันนี้ต้องเราต้องหยุดเองใช่ไหม
ครับ
ไม่ถึงนะไม่ถึงสิบห้าวิ
สิบสามจุดศูนย์หก วินะครับที่ผมยิงไป
สามต้นๆนั่นแหละผมกดเผื่อมาหน่อย
อ๋อโอเคได้ประมาณนั้น
อ่ะ จำมาไว้แคปหน้าจอไปด้วย โอเค
โอเค
ประมาณนี้เนาะ ก็พี่ปั่นเสร็จแล้วเดี๋ยวผมต่อได้ป่ะเดี๋ยวค่อยไปดูเป้าทีเดียว
เดี๋ยวเราไปดูเป้าไหม อ่ะได้
ว่าจะเป็นยังไง ผมก็ไม่เคยยิงเลย โอ้ประครับผมมาเลยผมมาเลย
พิเศษโทษนะ
จ๋า
ติดไมค์หน่อย
โอเค ก็มาเริ่มกันเลยครับ SIG SAUER P สามหกห้า เนาะ ก็ ปืนเล็กๆลำกล้องสามนิ้วประมาณนี้ครับสามนิ้วเอง มาลองดูกันว่ามันจะอยู่ไหม นะ โอเคบรรจุพร้อมนะครับ ทำไมตื่นเต้นจังเลยอ่ะ
Shooter ready
อ่ะโอเค
Stand by
ยิงจบปืนเคลียร์
ยิงจบนะครับเวลา สิบสองจุดห้าเจ็ดวินาที
อ้าวทำไมไวจัง
ใกล้เคียงกันใกล้เคียง
เออโอเคใกล้เคียงกัน
โอเค
ไปดูเป้ากันดีกว่า
โหตื่นเต้นนะเนี่ย
เออตื่นเต้นตื่นเต้นจริง
เออ
เออมันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมากเลยนะ
ใช่
เราไม่เคยยิงแบบนี้เนาะ
นี่เอาจริงๆนะ
แล้วเราก็ตื่นเต้นครับ
คุณดิกเก้นเนี่ย
อ่า
เขาน่าจะตื่นเต้นกว่าเราอีกอะเพราะว่ามันมีคนยิงมาที่เขาอะไรเงี้ย
เว้ย นัดหนึ่งนัดหนึ่งโผล่แล้วนัดหนึ่งโผล่แล้ว โอ้ยผมไม่มีอะไรบ้างเดี๋ยวต้องดูก่อนเอาพี่ปั่นก่อนแล้วกันผมตื่นเต้นมากเลย
โอ้โหเฮ้ยผมเห็นอะไร
ผมตื่นเต้นมากเลย
ผมเห็นอะไรขาวๆ
เฮ้ยตื่นเต้นมากเลย โอ้เห็นแล้วซ้ายครับซ้ายซ้ายอยู่ครบไหมอยู่ครบไหมเอาแค่ในตัวเนาะเอาแค่ที่โดนตัวนะ
เอาแค่ที่โดนตัว
เอาแค่ที่โดนตัว หนึ่ง สองสามสี่นัดโดนตัวสี่นัดขอปืนมาโชว์ดิปืนอยู่ไหน
โดนตัวสี่นัด ปืนเอาไปไว้ตรงนู้นแล้ว
อ๋อเอาเก็บปืนแล้วใช้ก๊อกสิบเก้า
เก็บไปแล้ว สิบเจ็ด
เอาก๊อกสิบเจ็ดด้วย
สิบเจ็ดด้วย
เจนไหนเอ่ย
เจนสามครับ
เจนสาม
อืม
ลุ้นจังเลยยังไม่รู้เป้าตัวเองตื่นเต้นมากขอนี่ครับโม้ไว้ก่อน SIG SAUER P สามหกห้าลำกล้องสามนิ้วมาดูกัน
มา
มา ระยะนู่นเลย โห หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
นี่อ้าวนับนี้ไปได้เลยเอาเจ็ด
เจ็ดโอ้ยเข้าเข้าไปเจ็ดนัดก็พวกเราก็ภารกิจล้มเหลวกัน
โอ้เก่งมากครับ <laughs>
ไม่ได้กันสักคน
เดี๋ยว โอ้ยแต่เกือบอยู่นะ
แต่ที่แน่ๆคือไม่ใช่อะไรนะเห็นได้ว่าอันนี้คือรูปเท่าคน
อืม
เท่ารูปเท่าตัวคนเลย
อืม
นั่นก็คือเราป้องกันตัวสำเร็จแล้ววันนี้
ครับผม
สิ่งที่เราทำคือวันนี้เราป้องกันตัวได้
อืม
เข้าในคอขวดเข้าเนี่ยทะลุตรงกลางปอดเลย ทะลุปอดสองข้าง
อืม
เข้าลำไส้แขนใช้ไม่ได้มือที่จะยิงเราเรียบร้อย
อืม
อ่ะขาเป๋แล้วกระเพกกระเพกแล้วไม่ได้แล้วเอออันนี้เขาเรียกโมเนาะ
เข้าไปเจ็ดพูดใหญ่เลย
ก็วันนี้เราก็ไม่ได้ซ้อมอะไรมากก็คือเน้นการใช้งานแบบมาแล้วก็แบบสถานการณ์จริงๆเหมือนว่าเหยียบขึ้นมายิงเลยตื่นเต้นจริงๆนะจริงๆมันตื่นเต้นนะ
ใส่เลยครับผม อ่าตื่นเต้นตื่นเต้น
เออตื่นเต้นจริงๆตื่นเต้นจริงๆ
อืม
โอ้เป็นไงพี่ปั่นรู้สึกความรู้สึกในการยิงวันนี้
อ่าแน่นอนก็ตื่นเต้นแหละครับเพราะว่าระยะนี้เนี่ยมันไม่ใช่ระยะที่เรายิงกันอยู่ประจำ
ใช่ใช่จริงๆเรายิงกันไวมากเหลืออีกตั้งคนละ สี่ห้าวิเลยนะ
ใช่เอาจริงๆถ้าเกิดเหตุการณ์จริงนะเหตุเกิดระยะประมาณนี้ผมเริ่มคิดเรื่องการหนีแล้วนะ
เออ ใช่ใช่ใช่
เออผมอาจจะไม่ได้คิดเรื่องการต่อสู้แล้ว
อืมเราก็ยิงจากตรงนู้นเลย
อืม
ด้านหลังเลยชัดเจนมาก
ใช่ ไวมาก
โอ้จบไปแล้ววันนี้ก็ภารกิจล้มเหลวแต่ไม่เป็นไร
ครับ
เห็นถึงการใช้งานจริงๆว่าปืนสามนิ้วก็ยิงใกล้เคียงกับก๊อกสิบเจ็ดเลย
โอ้โหเอาใหญ่เลย
ทับถมเราต้องทับถม
ครับผมถ้าคนยิงนะดีๆแล้วอย่างพี่เสไปยิงก๊อกสิบเจ็ดนะ เผลอๆ
อืมรุด
จัดเต็มสิบนัด
ตัดเต็มโอ้โห
กดดันซะเลย
ขอบพระคุณครับ
ครับผม
นะก็ดีหมดแล้วครับอยู่ที่คนยิงอย่างว่าแหละแล้วก็กระสุนที่เราเลือกใช้ด้วย
ใช่แล้วครับใช่ ใช่
วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายไม่ได้มามามาทับถมกันก็ก็แค่เห็นว่าใช้งานในชีวิตจริง
อืม
อันนี้คือเท่าคนอย่างที่บอกเท่ารูปคนเลย
อืม
มันก็เข้าเนาะ
ครับผมอ่ะก็เอาเป็นว่า challenge วันนี้เราทั้งคู่
เฟล
fail นะครับทำไม่สำเร็จนะแต่ก็ดีใจนะครับที่ได้มีการส่งต่อ challenge นี้กันมา
ใช่ใช่เอ้าเราต้องท้าต่อนี่
เรา เราต้องท้าต่อด้วย
เราต้องท้าต่อเอ้ยผมนึกถึงช่องแถวปราจีนบุรีช่องปูแม็กช่องหนึ่งรู้ว่าคิดเหมือนกันใช่ไหม
ใช่ จริงๆคนนี้ผมก็ว่าจะท้านะแต่อ่ะให้พี่เสท้าดีกว่า
เราชอบท้าช่องปูแม็กดีกว่าปูแม็กครับเอาหน่อยนะวันนี้เราไม่ได้ตัดต่อกันเยอะเรารวดเดียวจบเลย
อืม
นะ
ครับผม
ยิงเข้าไม่เข้าเราก็ยอมรับกันไปเพราะว่า ก็สารภาพก่อนหน้านี้แล้วว่ายิงไกลไม่ค่อยดี
อ่าโอเค ส่วนของผมนะของพี่เป็นปราจีนบุรีใช่ไหม
<laughs> ปราจีนบุรี
ของผมกาญจนบุรีดีกว่า
กาญจนบุรี
เออกาญจนบุรี
เออเอ้ยมีหลายคนนะ
เอาคนนี้ดีกว่าช่องเขาเนี่ยมีแต่ปืนแบบ เจ๋งๆนั่นเลยอะที่เอามารีวิวอะ
คนเดียวกันหรือเปล่านะ
ชื่อว่าพี่เจครับ
J Action Guy
J J Action Guy นะครับพี่เจครับ
อืม
ขอท้าพี่เจนะครับยิง DICKEN DRILL เหมือนกับที่ผมกับพี่เสมายิงกันในวันนี้นะครับอ่า
ใช่ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ก็มีอีกช่องหนึ่งที่อยู่กาญจนบุรีเหมือนกัน
อ้าวช่องอะไรพี่
ปอกัน
พอกันโอ้
ปอกันเดี๋ยวเพิ่งรับ SIG SAUER P สามสองศูนย์มา
โอ้โห
กำลังคันไม้คันมืออยากลองปืนใหม่
ผมว่าต้องลองแล้วล่ะ
เพราะว่าวันนี้ผมใช้ SIG SAUER P สามหกห้า
ครับผม
ยิงกลุ่มกันขนาดนี้
อืม
ของเขาสี่นิ้วมันก็ต้องยิงดีกว่าผมสิ
อืม โอ้โหพี่ปอครับผม
ก็ต้องยิงดีกว่าผมสิ
ครับ
ขอท้าเลยท้าเลยของผมสองช่องพ่วงกันเลย
โอ้โหนะนะนะงั้นผมเอาอีกช่องได้ไหม
ใครเอ่ย
ไหนๆเราก็ไปไกลๆกันแล้วอะ
อ่าอ่า
ผมเอาทางอีสานเลย
อ๋อคนคนรู้จักรู้จักรู้จัก
อ่า คนนี้นะครับ ครูอึ่ง ช่องตาอึ่งภูไทย
อ๋อ
นี่ แกกับปืนยิง
เท่มาก
เท่มากลองดูครับครูอึ่งครับ
เท่มาก อืม
สี่สิบหลาสิบนัดสิบห้าเมตร
อืม
เอาให้ได้เกินแปดขอท้าครูอึ่งครับผม
ใช่ใช่หรือว่าคู่อื่นจะเอาแหวกแนวเห็นคู่อื่นมีสี่สี่แมกนัมเอาสักโม่หนึ่งก็ได้ให้เข้าโม่หนึ่ง
อ่าอย่างนั้นนะ
โอ้ยคงสะใจอะต้มต้มต้มโอ้โหอย่างมัน
อ่า อ่ะครูอึ่งก็ลองไปพิจารณาดูนะครับว่าจะอย่างไรแต่ว่าวันนี้เราท้าแล้วแหละ
ใช่ครับ ครับผม ทาแล้วเรียบร้อย
นะครับผมโอเคถ้าอย่างนั้นเราทำภารกิจของเราเสร็จแล้วพี่เสก็ต้องขอขอบคุณที่เข้ามาทุกคนที่เข้ามารับชมเราทั้งคู่ด้วยนะครับ
ครับผม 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 ครับ
เอาละครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณพี่ปันครับ
ขอบคุณครับพี่เสสวัสดีครับ
ครับผม